สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมแดงน้อยจัดให้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง WRM ขายที่ดินนะครับวันนี้ผมจะมาจัดที่ดินแปลงสวยๆให้ท่านได้เลือกได้หาได้ชมกันอีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงที่น่าลงทุนนะครับณจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือถนนกาญจนาภิเษกหมายเลข9นะครับขาออกนะครับ มุ่งหน้าอยุธยาสระบุรีนะครับขาออกจุดสังเกตนะครับหากท่านเดินทางเข้ามานะครับให้สังเกตขวามือท่านนะครับจะมีร้านอาหารชื่อว่าอีตึ้งปลาเผานะครับ หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินก่อนนะครับผมจะแชร์ location ไปใต้คลิปนี้ด้วยนะครับที่ดินของเราจะอยู่ในซอยนี้นะครับ ชื่อซอยอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะทราบกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมจะให้ท่านทุกท่านนะครับ ได้มองเห็นทัศนียภาพโดยรวมของพื้นที่นี้นะครับ ซ้ายมือนะครับเมื่อท่านเข้ามานะครับจะเห็นบริษัท เคนนะครับบริษัทรถเคนนะฮะ ส่วนฝั่งด้านโน้นนะครับก็จะเป็นร้านอาหารชื่อว่าร้านอีเตอร์นะครับ ขาเข้านะครับขาเข้ากรุงเทพฝั่งด้านโน้นนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ในซอยนี้นะครับ จะเป็นซอยอะไรนั้นเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ถนนที่ท่านเห็นอยู่ ตรงซ้ายมือนะครับถ้าท่านมานะครับ เป็นถนนที่กำลังจะสร้างใหม่นะครับเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ซึ่งอนาคตอีกไม่ไกลข้างหน้านี้นะครับ มอเตอร์เวย์เส้นนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ที่ดินโซนนี้ก็จะแพงขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับ ที่ดินของเรามีอนาคตแน่นอนครับแปลงนี้ครับไม่ควรพลาดนะครับ เข้าไปในซอยนี้3 กิโลเมตรนะครับ ซอยชื่อว่าอานนท์เคนนะครับ หรือว่าถนน ชื่อเต็มๆนะครับ ถนนสายบ้านลำลาด ของพระอุดมนะครับ search ใน Google เห็นแน่นอนครับ ถนนสายนี้ครับเป็นถนนที่ เชื่อมต่อ ทางหลวงชนบทได้หลายเส้นทางนะครับบริบทพื้นที่โซนนี้นะครับก็จะมีทั้ง โรงงานรง2นะครับ โรงโกดังเก็บสินค้าบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ ชุมชนที่อยู่อาศัยรอบด้านหมดแล้วนะครับ มีทั้งหมู่บ้านนะครับเยอะแยะเลยนะครับ มาจากถนนหลัก กาญจนาภิเษกหมายเลข9นะครับเข้ามาถึงหน้าที่ดิน3 กิโลเมตรครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่หน้าที่ดินแล้วนะครับ อยู่บริเวณถนนนะครับถนนกว้าง8 เมตรนะครับ ดูบริบทและสิ่งแวดล้อมทัศนียภาพนะครับโดยรวมก็จะเป็น พื้นที่เกษตรกรนะครับพิกัดตั้งอยู่ที่ ตำบลบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัด ปทุมธานีนะครับ แปลงนี้เลยครับทุกท่าน แปลงที่ทีมงานผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ถึงรถเลยนะครับหน้ากว้างจะประมาณนี้นะครับ หน้าแปลงผมจะติดป้ายไว้นะครับให้ท่านเห็นสังเกต เมื่อเข้ามานะครับจะได้มาถูกที่ถูกแปลงแน่นอนครับ จุดเริ่มต้น ขอบเขตก็จะเริ่มจากตรงป้ายนี้นะครับ ด้านขวามือนะครับถ้าหันหน้าเข้าที่ดินนะครับ จากการตรวจสอบ หน้ากว้างของพื้นที่แปลงนี้นะครับ น่าจะกว้าง 22 เมตรนะครับ ความลึก 421 เมตรครับ อันนี้คือจุดขอบเขตด้านซ้ายมือนะครับหันหน้าเข้าที่ดินผมก็จะพ่นสีไว้เป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับเมื่อท่านเข้ามาเห็นชัดเจนแน่นอนครับ ที่ดินของเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับรับลม เหนือนะครับ แสงพระอาทิตย์ขึ้นช่วงเช้าๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่ฟิลเวอร์เลยนะครับบรรยากาศดีครับโซนนี้ครับที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็น ที่ดินที่ ติดถนนสองด้านนะครับด้านซ้ายก็จะมีเป็นถนนสาธารณะเข้าไป ถึงเกือบสุดนะครับมีแนวถนนเข้าไปแล้วนะครับ ในถนนนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านของเรานะครับ มีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ 2-3 หลังนะครับแต่ผมคงเดินไปไม่ได้นะครับท่าน เพราะว่าด้านในนะครับ มีน้องหมาอยู่เจียวจ้าวนะครับ ผมก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะครับ ที่ดินของเราบริบทโดยรวมนะครับที่ดินยังไม่ถมนะครับต้องถมเพิ่มประมาณ เมตรครึ่งนะครับ กำลังสวยนะครับ ถ้าถมแล้วนะครับ ผมไม่อยากจะ นึกภาพเลยครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ จุดขอบเขตชัดเจนครับมีการรังวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยนะครับ ด้านซ้ายมือหันหน้าเข้าที่ดินนะครับ เริ่มจากจุดนี้นะครับเท่าที่ดูหลักหมุดหลักเขตนะครับ เสาขอบเขตอาจจะชำรุดหน่อยนะครับ น่าจะมีการรังวัดไว้นานแล้วนะครับ หากท่านมีความประสงค์ที่จะทราบแนวขอบเขตชัดเจนเพื่อความมั่นใจนะครับ ก่อนวันจะซื้อจะขายวันจะโอนกันนะครับเราจะตรวจสอบ รังวัดชัดเจนให้เพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการซื้อขายนะครับ เราไม่มามั่วๆกันนะครับ มีระบบไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่ดินเรียบร้อยนะครับระบบไฟฟ้า3เฟสด้วยนะครับ นี่เป็นแนวของประปานะครับของเพื่อนบ้านเรานะครับที่ต่อเข้าไปใช้แล้วนะครับเป็นน้ำประปาของทางอบต.พื้นที่นี้นะครับ ไม่ใช่แบบน้ำบาดาลนะครับ ท่านที่เข้ามาอยู่อาศัยณจุดนี้นะครับ ขออนุญาตต่อใช้ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปทราบแนวขอบเขตด้านขวามือหันหน้าเข้าที่ดินนะครับ จะติดกับ เพื่อนบ้านของเรานะครับแปลงที่ดินของเราจะติดกับแปลงที่ดินของเพื่อนบ้านเรานะครับ เริ่มจากจุดนี้นะครับต้นมะยมนี้นะครับ แนวนี้นะครับ ลึกเข้าไป 421 เมตรครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ แปลงนี้ก็น่าจะเหมาะทำโรงงานนะครับรง2ประเภทรง2นะครับ หรือท่านจะเพิ่มมูลค่าทางการเงินแบ่งเป็นจัดสรรเป็นล็อกๆขายได้นะครับ แปลงนี้ครับ หรือท่านมีความประสงค์ที่จะสร้างเป็นโกดัง ให้เช่านะครับ ก็ถือว่าเหมาะมากๆครับแปลงนี้ครับน่าจะตอบโจทย์ท่านได้นะครับ การคมนาคมสัญจรในย่านนี้ก็ถือว่าสะดวกสุดๆแล้วครับ มีถนนตัด หลายเส้นทางเลยนะครับ ถนนหน้าที่ดินของเราสามารถเชื่อมต่อถนนชนบท 3014 เพื่อเชื่อมต่อออกถนน 346 ได้นะครับ ไปนครปฐมได้นะครับ ไปอยุธยาได้ครับ ราคาขายนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าถูกพอๆกับราคาประเมินเลยนะครับ แปลงนี้ครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินย่าน อำเภอสามโคกนะครับ ขายแบบตัดใจขายนะครับ ขายด้วยน้ำตานะครับ ขายสู้สภาวะโควิดนะครับ ราคาขายตารางวาละ 5,000 บาทนะครับ ราคาขายทั้งแปลงนะครับ 11,590,000 บาทนะครับ ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ ดูสิ่งแวดล้อมนะครับ ธรรมชาติ ที่สร้างสรรค์นะครับ ย่านนี้ก็ถือว่า โอ้โห ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินย่าน อำเภอสามโคกนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจของท่านนะครับ แปลงนี้ตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนครับ การคมนาคมขนส่งในย่านนี้ก็ถือว่า จะสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ สนใจโทรมาที่ 0892286949 นะครับ Line ID DANG2286 ครับ เพื่อขอ location กันหรือว่าขอ ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ หรือท่านจะติดตามทาง YouTube นะครับ ช่อง WRM ขายที่ดินนะครับ ก็จะมีที่ดินให้ท่านได้เลือกสรรอีกมากมายหลายแปลง หลายไซส์หลายโซนนะครับ ได้อย่างจุใจเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องล่ำลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 뚜루뚜 뚜루뚜 보다 완벽하게 뚜루뚜 뚜루뚜 너를 갖고 싶어. 뚜루뚜 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 오늘도 널 만나러 갈 생각에.